ไปไม่ได้เหรอวะ
ทำไม
อันนี้ทำไปไม่ได้ยันไม่ไปทางนี้ไม่ไปไม่ได้ไปทางหนูอะ
อืม ทางนู้นมันรถเยอะ ทางนี้รถไม่เยอะ
แล้วไม่ไม่อยู่ไปไม่จะไม่จะคนหนูแก่เราไปทางนี้เราจะไปทางนี้เราจะไม่ไม่ตัวไม่อะไม่ตัวไม่ระเบิดด้วยวันนี้เราตัวไม่ระเบิดด้วย ไปทางนู้นเราไม่ตัวไม่หรอวะ
ใช่
ตัวไม่ระเบิดด้วยหรอ คิดไม่ได้ตัว
ไปขี่ทางนู้น
ทางนู้น
ทางนู้น ทางนี้รถเยอะ ไม่ไป
มันไปไม่ได้อะ
เลี้ยวเลี้ยว เร็วเร็วเลี้ยวมา ไปนู่นยาวไปนู่นตรงดอกไม้นู่นไป
ดอกไม้แก้มตาหนูมา
เออเดี๋ยวแม่ตามไป
แก้ตาหนูมาแก้ตาหนูมา แก้ตาหนูมา หนูได้กินไปแล้ว หนูได้ไป เจ๊มาจัดหนูอ่ะ
อย่าไปใกล้มดสิลูก
ไหนอ่ะ
ออกมาจากมด
เราไม่กี่ผูอ่ะ
ดอกไม้สีชมพู
ท่านสีทองอยู่เนี่ย
สีขาว
ทองไม่อยู่เนี่ย ได้ขีมสีไข่
อันนั้นสีม่วง
หมดได้เหรอ ดอกไม้เหรอ เจ๊ ขอ ดอกไม้ไข่
ดอกไม้สีม่วง
นี่ไว้
เอาบ๊ายบายก่อนไป แม่จะปิดกล้องแล้ว บ๊ายบายก่อนลูก มาหันหน้ามา
เจ๊
บ๊ายบายก่อน
ไม่เก็บไว้ไหน
ใส่รถไว้
เจ๊อะ เอ้า
มดกัน